สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสวิตาผิวผ่อง เลขที่23วันนี้มาเป็นผู้ให้คำปรึกษาค่ะสวัสดีค่ะพี่เชนวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ ขอบคุณที่มาพูดคุยกันนะคะเขายินดีที่จะรับฟัง พี่เชนเสมอค่ะ
อืมสวัสดีครับพี่พิงนี่ก็รู้สึกเครียดนิดหน่อยครับช่วงนี้แบบเงินไม่พอสิ้นเดือนเลยอะครับพี่แบบช็อตตลอดเลย
อืมไม่เป็นไรเลยนะคะ เราเนี่ยอยู่ตรงนี้เพื่อช่วยรับฟังแล้วก็ช่วยคิดไปด้วยกันนะคะลองค่อยๆเล่าให้ฟังได้ไหมคะไม่ต้องเกร็งนะคะ
อืมครับเดี๋ยวผมจะลองเล่าให้ฟังครับ
อยากรู้ว่าช่วงนี้เนี่ยเชนมีรายรับรายจ่ายเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะหรือมีอะไรที่ทำให้ใช้เงินเยอะกว่าปกติหรือเปล่าคะ
อืม ผมได้เงินเดือนจากการทำพาร์ทไทม์ครับประมาณ8,000บาทต่อเดือนครับ แล้วก็จะชอบหมดก่อนสิ้นเดือนครับเพราะว่าผมมัก
อืม
ติดการสั่งของออนไลน์แล้วก็กินข้าวนอกบ้านครับแล้วก็จะมีภาระค่าใช้จ่าย เรื่องแบบซื้อของครับเพราะว่าผมเรียนสาขาศิลปะครับ ซื้อของแต่ละอาทิตย์ก็จะตกประมาณอาทิตย์ละประมาณ300ครับ1เดือนก็จะประมาณตกละประมาณ1,200ครับพี่
อืมเข้าใจเลยค่ะแล้วเวลา
แบบ
เวลา ใช้เงินเนี่ย แล้วเงินเริ่มเหลือน้อยเชนมีวิธีการจัดการวางแผนยังไงบ้างคะ
ส่วนใหญ่เชนก็พยายามลดค่าใช้จ่ายครับแต่บางทีเชนก็แบบเห็นของลดราคาแบบเนี้ยครับก็อดใจไม่ได้ครับก็เลยแบบซื้อมาก่อนเลยครับผมพี่เพราะว่ามันถูก
อืม โอเคค่ะ จากที่เชนเล่าเนี่ยเราเข้าใจปัญหาหลักคือการใช้เงิน โดยที่แบบเราไม่ได้วางแผนล่วงหน้าเนาะ โดยเฉพาะกับ เรื่องของกินหรือว่าของใช้ที่จำเป็นในวิชาที่ต้องเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ครับบางทีผมก็แบบใช้จ่ายตามอารมณ์บ้างครับพี่
โอเคค่ะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับหลายคนเลยนะคะ การอยากได้ของหรือว่าอยาก พักผ่อนบ้างเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดนะคะแต่ถ้าเราเข้าใจตัวเองและจัดสรรให้ดีเนี่ยปัญหานี้ก็แก้ไขได้แน่นอนค่ะ
ฟังแบบนี้เชนก็รู้สึกมีกำลังใจ เพิ่มขึ้นเลยครับพี่
อืมดีมากเลยค่ะงั้นเราลองมาตั้งเป้าหมาย เล็กๆก่อนดีไหมคะเช่นแบบการวางแผนการใช้เงิน เอ่อหรือ เหลือเงินเก็บไว้ในแต่ละเดือนบ้างค่ะ
ได้ครับพี่
อืม เขาขอแนะนำนิดนึงนะคะลองแบ่งเงินออกเป็นสามส่วนดูไหมคะแบบหนึ่ง ค่าที่แบบจำเป็นนะคะเช่น ค่าเดินทางค่าอาหารหรือว่าค่าอุปกรณ์การเรียนที่ต้องซื้อในวิชานั้นๆจริงๆอะค่ะแล้วก็สองเงินออมเล็กน้อยค่ะแล้วก็สามเป็นเงินใช้ส่วนตัวหรือว่าของที่อยากได้ค่ะ และเวลาที่เห็นของลดราคานะคะลองถามตัวเองดูก่อนนะคะ ว่าจำเป็นไหมหรือว่าซื้อแล้วจะเดือดร้อนภายหลังหรือเปล่าค่ะ
อืม ฟังดูเป็นวิธีที่ทำได้จริงนะครับพี่เดี๋ยวผมจะลองปรับใช้แล้วก็ จดรายจ่ายแล้วก็จะตั้งงบแต่ละอาทิตย์ดูครับพี่เพื่อให้แบบเงินมันคงที่แล้วก็จะได้รู้ว่าเงินไปไหนบ้างครับ
อ๋อ เยี่ยมเลยค่ะ เขาเชื่อว่าเชนทำได้แน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้หมดเวลาการพูดคุยแล้วนะคะ ก่อนจบเนี่ยอยากให้เราลองทบทวนอีกนิดนึงนะคะว่าวันเนี้ยเชนได้อะไร กลับไปบ้างค่ะ
อืม เชนได้เรียนรู้ ว่าต้องรู้จักการวางแผนแล้วก็ การใช้จ่ายอย่างเป็นระบบครับแล้วก็เริ่ม จดบันทึกรายรับรายจ่ายอย่างแบบชัดเจนครับพี่
อืมดีมากเลยค่ะเขาดีใจนะคะที่เชนเนี่ยตั้งใจจริงๆอยากให้เชนเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองนะคะปัญหาเรื่องเงินเนี่ยจัดการได้แน่นอนค่ะถ้าเริ่มลงมือทำ ค่ะ
อืม ขอบคุณพี่เพลงมากๆเลยครับพอฟังพี่เพลงแล้วผมรู้สึกแบบโล่งใจแล้วก็มีกำลังใจเยอะขึ้นเลยครับพี่
ค่ะยินดีมากเลยค่ะถ้ามีอะไรอยากพูดคุยเพิ่มเติมเนี่ยค่ะทักมาหาเราได้เสมอเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับพี่เพลง
ค่ะ